สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่สามเดือนหกปีหกแปดนะครับผม มาขอแก้มือใหม่นะครับผม เมื่อวานนี้ไม่มาเลย ขอโทษขอไปด้วยจ้ะเมื่อวานนี้ไม่เข้าเลยนะ เมื่อวานนี้ผมให้เจ็ดนะ ไม่มีเจ็ดมาสักหน่อยเลย ไม่มาเลย ขอโทษขออภัยด้วยจริงๆนะครับสำหรับสูตรเม็ดเดียว ก็ตามกันต่อจ้ะ ในเวลาเข้าก็เข้าสี่ สามสี่งวดติดเลยเนาะ อ่ะก็นั่นแหละมีหลุดบ้างครับผมนะ มีเข้ามีหลุด เมื่อวานนี้หลุดวันนี้ขอให้เข้า วันนี้เข้าแน่นอน มาแน่นอน มาแน่นอนวันนี้ วันนี้ไม่พลาดนะ วันนี้จะพลาดไม่ได้ วันนี้จะพลาดไม่ได้นี่เลยทุกคน สอง วันนี้มีสองนะครับ ก็จะมี สอง สี่ สอง แปด สอง เจ็ด สอง หก สอง ห้า สอง เก้า สอง หนึ่ง แล้วก็สอง ศูนย์ ไม่มีแต่สอง สาม กับสอง สองวันนี้วันที่สาม สามเดือนหกหกแปด รอบที่เน้นนะผมเน้นให้ปกตินะ กับ V นะ ปกติกับ วี ไอ พี นะ พิเศษก็ตามไม่ทุนน้อยๆ ต่อไปอ่าต่อไปก็จะเป็นตัวเน้นนะครับผม ตัวเน้น ตัวเน้นนี่คือ สอง เจ็ด สอง เจ็ด นะ สอง แปด สอง เจ็ด สอง แปด สอง สี่ แล้วก็สอง ห้า นะครับผม อ่ะ สอง ห้า สอง แปด สอง เจ็ด แล้วก็สอง สี่วันนี้แก้มือได้แน่นอน มีมาแน่แน่นอน เลขสองมาแน่นอนวันนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ